ลำไยไหทองคำค่ะได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมค่ะหลังจากมีคนเข้าใจผิดในปมที่บอกว่าถ้าเป็นคลิป AI เนี่ยทำไมตนเองถึงต้องยอมจ่ายถึง 2 ล้านบาทค่ะต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ค่ะทำให้ขาเผือกหลายๆคนเนี่ยอดหลับอดนอนกันมาหลายวันค่ะสำหรับกรณีข่าวความสัมพันธ์รักสีเศร้าสามเศร้าของทางด้านนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะคุณลำไยไหทองคำคุณปุ้ย L.กฮ. แล้วก็ทางด้านคุณบอสแดนเซอร์ชายในวงของคุณลำไยรวมถึงคุณโมค่ะอดีตแฟนแดนเซอร์ที่ต้องบอกว่าตามกันมาหลายวันค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ค่ะจบลงด้วยดีเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาค่ะหลังคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะพิธีกรรายการโหนกระแสได้เชิญนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำมาร่วมพูดคุยถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นภายในค่ายของตนเองซึ่งในตอนแรกเนี่ยนายห้างประจักษ์ชัยค่ะก็บอกว่ามีการยืนยันแบบดุดันเลยว่าจะฟ้องเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยล้านบาทกับทางด้านโมค่ะอดีตแฟนของแดนเซอร์แต่ต้องบอกว่าช่วงหนึ่งคดีมันก็คลี่คลายค่ะเพราะว่านายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยเจอเซอร์ไพรส์ซีนใหญ่ค่ะจากคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรค่ะก็คือคุณคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยมีการเชิญคุณโมอดีตแฟนแดนเซอร์คู่กรณีของค่ายไหทองคำมาร่วมรายการในครั้งนี้ด้วยและต้องบอกว่าเป็นการเจอกันของครั้งแรกซึ่งก็ทำให้หลายคนเนี่ยจับตามองค่ะว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดยังไงขึ้นโดยคุณโมค่ะเขาก็มาเขาบอกว่าเขายืนยันว่าที่เขามาวันนี้เนี่ยเขาอยากจะมาแสดงความจริงใจกับอาจารย์เขาบอกว่าตัวเขาค่ะไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปใดๆไม่ได้เป็นคนออกมาแฉเรื่องราวกับเพจใดๆก็ตามเขาบอกว่าคลิปทุกอย่างหลักฐานทุกอย่างที่เขามีเนี่ยเขาลบไปแล้วตั้งแต่วันนั้นถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ได้ลบต่อหน้าคุณแอนนาค่ะภรรยาของนายห้างประจักษ์ชัยในวันนั้นเพราะว่าเขาบอกว่าคุณแอนนาเนี่ยไม่ต้องการที่จะดูคลิปนั้นแต่พอออกมาเขาบอกว่าเขามีการลบต่อหน้าบอสค่ะแดนเซอร์ชายและเขาก็ยืนยันค่ะว่าสิ่งที่เขาเนี่ยออกมาพูดเป็นเรื่องจริงเขาไม่ได้ต้องการจะออกมาแฉหรืออะไรแต่ว่าเพียงแค่ออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นค่ะและในช่วงหนึ่งค่ะต้องบอกว่าตอนท้ายของรายการเนี่ยคุณโมเองเขาก็ได้มีการนำพานใส่พวงมาลัยค่ะมาคุกเข่าแล้วก็ขอขมาทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่าอาจารย์คือแบบเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากเด็กและตัวอาจารย์เองเนี่ยเป็นถึงอาจารย์เป็นถึงนายห้างแล้วต้องลงมาเคลียร์ซึ่งเขาบอกว่าไม่จำเป็นเลยที่อาจารย์เนี่ยต้องลงมาเคลียร์แล้วตัวเขาเคยอยู่กับบอสเขาก็บอกว่าเขารู้ว่าอาจารย์เนี่ยคอยป้อนงานให้แล้วก็คอยผลักดันบอสซึ่งเขารู้ว่าอาจารย์เนี่ยลึกๆแล้วเป็นยังไงในสิ่งที่เขาทำไปเขาบอกว่าที่เขาทำให้เป็นแบบนี้เนี่ยอยากจะกราบขอโทษอาจารย์หน้าในห้างประจักษ์ชัยค่ะก็ต้องบอกว่าได้รับไหว้แล้วก็รับคำขอขมาจากทางด้านคุณโมพร้อมกับน้ำตาซึมค่ะตาแดงๆเลยแล้วก็มีการกล่าวกับทางด้านคุณโมค่ะว่า ไม่เป็นอะไรเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เจ็บปวดสิ่งที่ทำได้ตอนนี้เขาบอกว่าขอกลืนเลือดกลืนทั้งเลือดกลืนทั้งน้ำตาเลยเพื่อเดินหน้าต่อแล้วโมก็เป็นผู้หญิงด้วยเป็นเด็กที่สำนึกได้เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ในเมื่อโมเนี่ยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อหน้าเขาแบบนี้เขาบอกว่าก็ไม่เป็นไรขอให้ก้าวผ่านไปไม่ต้องมากันแนะกันแหนกันอีกไม่ต้องมาเหน็บแนมกันแล้วก็ไม่ต้องเอาชนะกันไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะคิดต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ผ่านไปและเรื่องเงินเรื่องทองที่เขาเสียไปสองล้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาคืนค่ะเอาไปใช้ประโยชน์ให้เกิดกับตัวเองแล้วก็เอาไปดูแลตัวเองด้วยก็คือเอาง่ายๆค่ะนายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยก็คือจะไม่ฟ้องร้อยล้านแล้วห้าสิบล้านยี่สิบล้านก็คือไม่ฟ้องแล้วก็สองล้านบาทเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่เอาคืนก็คือให้เอาไปใช้เลยแต่บอกว่าหากต่อไปนี้เนี่ยมีเพจไหนที่ออกมาโพสต์รูปโพสต์คลิปหรือทำอะไรให้เสื่อมเสียต่อทางด้านสาวลำไยเขาบอกว่าเขาก็จะเดินหน้าฟ้องเต็มที่ค่ะทางนี้ค่ะต้องบอกว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยเรื่องราวดังกล่าวมันก็จบลงด้วยดีแล้วค่ะทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวค่ะคุณลำไยไหทองคำเองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะแล้วเขาก็มีการบอกว่ามีคนส่งคลิปมาให้เขามากมายเลยแต่ว่ายืนยันว่าคลิปหลุดที่ได้ดูกันเนี่ยไม่ใช่เขานะบางส่วนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนหน้าเหมือนหน้าคล้ายและบางส่วนก็เป็นคลิปจาก เอ ไอ ทำขึ้นมาโดยสาวลำไยค่ะมีการระบุข้อความค่ะว่าขอบคุณพี่ๆที่ทยอยส่งข้อมูลให้เรื่องคลิปนะคะคนส่งมาให้หนูเยอะมากๆว่ามีคลิปออกมาแล้วหนูดูหมดแล้วที่พี่ๆส่งมาไม่ใช่หนูนะคะไม่แน่ใจว่าเป็น เอ ไอ หรือว่าเป็นคนหน้าเหมือนและจากนั้นค่ะในโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเขาก็ยังมีการมาตอบใต้คอมเมนต์ค่ะซึ่งเขาก็ออกมาบอกเพิ่มเติมว่าหลายคนเข้าใจผิดว่าถ้าคลิปเป็น เอ ไอ เนี่ยแล้วจะยอมจ่ายทำไมสองล้านซึ่งเขาบอกว่า เอ ไอ ในโพสต์เนี่ยหมายถึงคลิปที่ใครก็ไม่รู้ทำขึ้นมาลงในเน็ตหลอกให้คนเข้าไปดูมีทั้ง เอ ไอ และมีคนหน้าเหมือนซึ่งมันหลายคลิปมากๆแต่ว่าเขาบอกยืนยันว่าไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนตามหาแต่ทำให้คนที่เห็นบางส่วนเข้าใจผิดว่าเป็นหนูค่ะและก็มีการวงเล็บค่ะบอกว่าคลิปต้นเรื่องเนี่ยไม่ใช่ เอ ไอ ยังไม่ได้หลุดจ้า ทั้งนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็จบลงด้วยดีแล้วสำหรับความสัมพันธ์ทั้งสี่เศร้าในครั้งนี้ค่ะ
โอ๊ยจะร้องไห้ทำไม ยกยกยก จะให้เฮ็ดอย่างนี้นี่ ไม่หยุดร้องไห้
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ที่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความอดีต แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอทีหลัง คือทั้งหัวใจของฉันเองให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันขอให้เพียงได้พูดให้เธออย่างนี้นั่นแหละ ฉันก็ดีใจ ส่งเสียงดังๆหนะครับผม
ผู้ใดขอเพลงอื่นมึงขอเองเนาะ
บอแมนมาพี่พี่
พวกคุณวางแผนอะไรกัน
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้วางแผนอะไรเลย
ผู้ใดวางแผนคือบัตีกองคุณแม่
อยากมีส่วนร่วมมันวะ
อะไรนะ
ไปเยี่ยวมาเปล่า
โอ้
อดบ่ล้นทนบ่ได้นะ
โอ้ ครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณทุกคนเลย ครับ
ไปอยู่สองอีกแล้ว
เอ๊ะพวกนี้สองนี่เป๊ะแห้งเลยให้แบ่งพันกับสองรอบอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews